你好。
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่บริการสายการบิน Air China Ladies and gentlemen, welcome to Air China Service. เพื่อความปลอดภัยของท่านโปรดให้ความสนใจชมการสาธิตและปฏิบัติตามเครื่องหมายสัญลักษณ์ และคำแนะนำต่อไปนี้ครับ For your own safety, please study the following demonstration, produce and sign. โปรดเก็บสัมภาระไว้ที่เก็บเหนือของศีรษะของท่านหรือใต้ที่นั่งด้านหน้า Please store all your belongings in the overhead compartment or under the seat in front of you. ห้ามวางบนตัก ห้ามวางกีดขวางทางเดินและทางออกฉุกเฉินครับ Do not place them on your lap, in the aisle or at the emergency exit. Thank you.
เมื่อนั่งประจำที่โปรดรัดเข็มขัดนิรภัยให้แน่นระดับสะโพกตลอดเวลาแม้สัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดจะดับลง Please fasten your seat belt and tight at all times while seated. และนี่คือวิธีการปลดเข็มขัดค่ะ This is how to release your seat belt. ระหว่างเครื่องบินขึ้นลง กรุณาเก็บอุปกรณ์ต่าง ๆ เข้าที่ Prior to take off and landing, please stow all seat components. กรุณาปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดขณะเครื่องบินขึ้นและลง During take-off and landing, all electronic devices must be turned off. ท่านสามารถใช้โทรศัพท์มือถือได้ตลอดเที่ยวบินโดยเปลี่ยนเป็น Flight Mode ค่ะ Mobile phone can be used the entire flight when set to flight mode.
หากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตกใส่ช่องว่างระหว่างที่นั่ง กรุณาอย่าปรับที่นั่งและโปรดแจ้งพนักงานต้อนรับเพื่อให้ความช่วยเหลือ If you drop your electronic device under your seat, do not adjust the seat. Please call the cabin attendant for help. ห้ามสูบบุหรี่รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้าทั้งในห้องโดยสารและในห้องน้ำ รวมถึงห้ามกระทำวิธีใด ๆ ที่ทำให้เครื่องตรวจจับควันไม่ทำงาน Smoking, including electronic cigarettes, is strictly prohibited in the cabin and lavatories.
Also, tampering with or disabling smoke detector in the lavatory is strictly prohibited. ในกรณีฉุกเฉินหน้ากากออกซิเจนจะถูกปล่อยลงมาอัตโนมัติ In case of emergency, the oxygen mask will be released automatically.
กรุณาถอดหน้ากากอนามัยก่อนสวมใส่หน้ากากออกซิเจน Remove the face mask before putting on the oxygen mask. สวมหน้ากากออกซิเจนครอบปากและจมูก ระบบออกซิเจนจะเริ่มทำงานเมื่อท่านหายใจตามปกติ สวมไว้ก่อนจนกว่าจะมีการแจ้งเตือนให้เลิกใช้ Put the mask over your nose and mouth. Breathe normally to start the oxygen flow and wear it until further notice. เสื้อชูชีพจะถูกเก็บไว้ในใต้ที่นั่ง หรือในที่ซึ่งมีเครื่องหมายแสดงไว้ Your life vest is stored under your seat or where otherwise indicated. ในกรณีฉุกเฉิน หยิบเสื้อชูชีพออกมา แล้วสวมใส่ทางศีรษะ In case of an emergency, remove the life vest and put it over your head. เกี่ยวตะขอทั้งสองข้างเข้ากับห่วงด้านหน้า แล้วดึงสายรัดให้กระชับ Secure it by hooking the ring and tighten it by pulling the loose end.
ก่อนออกพ้นประตูเครื่องบิน ดึงแถบสีแดงเพื่อให้เสื้อชูชีพพองลม Pull the red tab to inflate your life vest just before exiting the aircraft.
สำหรับเด็กเล็กเรามีเสื้อชูชีพเตรียมไว้ให้ต่างหากแล้วค่ะ By pulling this tab the light will illuminate automatically when in water. โปรดสังเกตเครื่องหมายทางออกฉุกเฉินใกล้ตัวท่าน Please notice the nearest exit sign. เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ไฟนำทางจะนำทางท่านไปยังทางออกฉุกเฉิน In case of an emergency, the light will lead you to the exit.
ห้ามนำสัมภาระติดตัว ถอดรองเท้าส้นสูง และรีบไปยังทางออกฉุกเฉินที่ใกล้ที่สุด ซึ่งอาจจะอยู่ด้านหลังของท่าน Leave your belongings, remove high heel shoe and proceed the nearest exit which may be behind you. หากท่านต้องการความช่วยเหลือหรือคำแนะนำเพิ่มเติม กรุณาสอบถามจากพนักงานต้อนรับ หรือศึกษาคู่มือความปลอดภัยได้จากกระเป๋าประจำที่นั่งของท่าน Should you require further assistance, please contact a cabin attendant or study the safety instructions card in your seat pocket. China มีความยินดีที่จะอำนวยความสะดวกสบายด้วยความเต็มใจตลอดการเดินทางค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you for your attention. We are pleased to provide a Air China service. We hope you enjoy and have a pleasant flight.